สวัสดีครับ เนื่องในโอกาส ที่บัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต ประจำปีการศึกษา 2566 มีกำหนดการเข้าเฝ้า เพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาลัยบูรพา ในการนี้ผมในนามคณบดีของคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ตลอดจนครอบครัวของท่าน ในโอกาสสำคัญที่กำลังจะมาถึงนี้ ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งนี้ ถือเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ ที่ท่านได้ใช้เวลามุ่งมั่นในการที่จะให้บรรลุความสำเร็จด้านการศึกษา ขอให้ท่าน ได้ใช้ความรู้ที่ได้จากมหาลัยบูรพานำไปพัฒนาตนเองและประเทศชาติ อย่างมีคุณธรรม จริยธรรมในอนาคตต่อไป หวังว่า ทุกท่านจะมีความรู้สึกที่ดีๆ ในระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ในมหาลัยบูรพาและมีความภาคภูมิใจในการเป็นบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตของมหาลัยแห่งนี้ขอบคุณครับ
เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเราเคยมีความฝันความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ จากอยากรู้ถ้าเธอยังไม่ไป Nobody knows.
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น
Nobody knows.
หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตายังคงมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี ขอบคุณทุกนาที ที่เธอมีให้ฉัน สวยงามดังฝันถึงแม้ฉันนั้นรู้ตัวเมื่อสาย
ขอโทษที่สุดท้าย กลายเป็นคนทำให้เสียไป ได้แค่หวังลึกๆในใจให้เธอโชคดี เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเราเคยมีความฝันความสุขร่วมกันครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ จากอยากรู้ถ้าเธอยังไม่ไป Nobody knows.
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น